สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับน้องเอมาแล้วครับผมมื้อนี้เราอยู่ที่จอมเทียนพัทยา นะครับผมมากับใครเอ่ย เทนเทรน
สวัสดีค่ะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยค่ะ
วันนี้เรามานั่งชิวๆที่จอมเทียนนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
ลมเย็นมากค่ะ
ครับผมก็จอมเทียนบีชนะครับ วันนี้เดี๋ยวมากินอาหารกันครับ เดี๋ยวมาดูว่าเรากินอะไรกันนะครับผมมาเที่ยวด้วยกันครับ มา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 ทุกคน
มามาค่ะ
มากินจุ้งมากินจุ้งกันครับ อืม อืม แซ่บพี่น้องมันยั่วมาก มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีมาก ๆ เลย
ทริปนี้บอกเลยว่ามีความสุขค่ะ ปังเป๊ะปังอลังเวอร์ มีความสุขมากค่ะเดี๋ยว
ได้พักผ่อนสมองชิลมากเลยเนาะอากาศก็ดี
ใช่ได้มาพักผ่อนแล้วก็มาทำงานด้วยแล้วก็มาพักผ่อนด้วยนะพี่สาวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่สาวก็ถือว่ามาทริปนี้ว่าสนุกสนานมากค่ะ
ได้มาพักผ่อนแบบเต็มที่มาก กินลมชมวิว
มีความสุขครับพี่น้องเผื่อคนกัดหลายครับ คนเต็มเลยครับวันนี้วันเสาร์เนาะพี่สาวเนาะ
ค่ะ
วันนี้วันเสาร์แล้วก็วันวันเสาร์ที่คนจะเยอะเนาะเพราะว่าเขาเปิดให้นั่งหาดได้แล้วนะครับ
เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ พรุ่งนี้น่าจะเยอะ
แต่ว่าอยู่ที่นี่นั่งถึงแค่ได้สองทุ่มนะครับผมแล้วก็ สามทุ่มเคอร์ฟิวแล้วก็คือ ร้านอาหารสะดวกเซเว่นอะไรปิดหมดเลย ถ้าเราจะซื้ออะไรกินเราต้องตุนไว้นะครับสามทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นสงบดีเนาะพี่สาว
ใช่โอเคมาก
เหมือนกับมานั่งพักผ่อนได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบมาชิลๆได้ ใครที่อยากมาตอนนี้มาเลยนะครับผมเชื่อว่า เดือนหน้านี่เปิดเต็มที่แล้วแหละนะครับ
แบบว่าใครว่างหรืออยู่ใกล้ๆเนาะแบบประมาณว่ามันช่วงโควิดด้วยนะนะคะมันช่วงโควิดเราก็แบบอย่าไปอย่าไปเครียดอะไรมากค่ะถ้ามีเวลาก็นั่งรถมาเนาะไม่ไกล
ค่ะ นั่งรถมาชิวๆแต่ก็
ค่ะมาพักผ่อน
เหมือนกับดูแลตัวเองเอา
ใช่ค่ะ
ปกดูแลตัวเองเอาแล้วก็ save ตัวเองเอาอะครับไม่ต้องไปใกล้คนมาก ไม่ต้องแบบอยู่ห่างๆอะเนาะเราก็ถือว่าเราเที่ยวเที่ยวแบบปลอดภัยป้องกันตัวเองอะครับผม
ค่ะ
นะ แต่ว่าสนุกมากครับตอนนี้ก็คือแบบมาชิลๆมาพักผ่อนถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราอยากจะดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไปกินส่วนตัวเราได้อย่างเงี้ยนะครับ มาอีกแล้ว
โอ้เอ้าสั่งอีกจานเหรอคะหอยนางรม
สั่งกระถิน
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
อะไร
เอา ข้าวมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ หอยนางรมนะคะ ดูสิ
สดๆตัวใหญ่
หอยนางรม หอยนางรม
หอยนางรมพี่น้อง อืมเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างครับพี่สาว มีกุ้งแช่น้ำปลาข้าวผัดทะเลนะครับ อืม
ยำหอยแครงรสจัดจ้านมากเลยค่ะ
ในในลองโซยหอยแครงให้หน่อย
อุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะรสนี่จานที่สองเลยนะคะ นี่สั่งมาจานที่สองนะคะ
ปลามันนะ
ดูสิเนี่ย ขออุ้ยพริกล้วน
ไอ้เคยไหม อร่อยครับ
อืม แล้วก็หอยนางรมพาไปสดๆพี่น้อง
ๆอืม
กระถินไหมคุณนะ
ใหญ่อยู่ด้วยเนาะหอยเนาะ
ใหญ่ใหญ่
หอยใหญ่ๆค่ะ
หอยใหญ่ค่ะ
หอยใหญ่มาก
ข้าวผัด คุณนะ ยั่วๆค่ะ มามากินน้ำกันครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวกันครับ บรรยากาศดีมากพี่น้อง ครับ อร่อย มาก รสชาติถือว่าโอเคนะพี่สาว
ค่ะ อร่อยมากเลย รสจัดดีค่ะ
อืม อ๋อ คนกลับมาเรื่อยๆครับว่าอยู่นี่มันเปิดแล้ว มันอยู่นางหนักอยู่นะครับว่ามันนางเปียก ยำหอยแครงแซ่บสวัสดีครับตอนนี้น้องเอมายังชายหาดนะครับสวัสดีพี่น้อง อันนี้ชายหาดนะครับ คนหลายหลายมื้อนี้วันเสาร์ครับ แดดกับพ้องกันพี่น้อง ตอนนี้มาเดินเล่นชายหาดนะครับ เดี๋ยวน้องเอจะบรรยากาศให้เบิ้งนะครับ ตอนนี้น้องเอก็อยู่จอมเทียนนะครับ ผมมาเดินเล่นชายหาดนะครับ เบิ้งแดดแดดแห้งยังแห้งอยู่เลยนะครับ แต่คนก็ยังหลายอยู่ครับ ผมแต่ก็มีความสุขดีนะครับ ผมสนุกสนานสบายๆสไตล์ริมหาดครับ เปลือกหอยเปลือกอย่างหลายครับพี่น้องชายหาดสวยงามครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ แล้วก็ได้มาอยู่ทะเลครับผม พี่สาวตอนนี้นั่งอยู่บนเตียงนะครับ มันร้อนอยู่ครับพี่น้องมันยังแดดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกๆเราจะเก็บบรรยากาศงามๆให้เบิ่งใหม่นะครับ ผม แวะมานะครับจอมเทียนพัทยานะครับอ่าที่ท่องเที่ยวตอนนี้เปิดนั่งได้แล้วนะครับ ผมพัทยาจอมเทียนระยองอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปิดนั่งได้แล้ว แต่ว่าไม่เกินสองทุ่มนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังงดขายอยู่นะครับ อาจจะมาชิลๆบรรยากาศทะเลนะครับได้ แล้วก็มานั่งฟังเสียงคลื่นนะครับ มานั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลนะครับผม เดี๋ยวไปดูช่วงเย็นกันนะครับ
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย
สบายสบาย
หากเราจะคบกันไป
คบกันไป
ฉันขอเพียงความรักและจริงใจ ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแปลกเมื่อรู้จากปากว่าคิดจะจากฉันไปก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไป ก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบาย
สบายสบาย
หากเธอจะทิ้งกันไป
ทิ้งกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแปลกเมื่อรู้จากปากว่าคิดจะจากฉันไปก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไป ก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบาย
สบายสบาย
หากเธอจะทิ้งกันไป
ทิ้งกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย สบายสบาย อืม